สวัสดีครับ ครูหนอนครับ วันนี้จะมา สาธิตการใช้งานเครื่องฉายไร้สาย Wireless Laser Projector นะครับ อุปกรณ์ที่สำหรับ solution ของสายทำงานที่จะต้องมีเนี่ยประกอบด้วย 3 ชิ้น นอกจากตัวเครื่องฉายแล้วก็มีจอ 30 นิ้วพับได้ครับแล้วก็มีอีก 2 ชิ้นนะฮะก็คือชิ้นแรกคือ USB drive อีกชิ้นก็คือ เมาส์บลูทูธ เมาส์บลูทูธเนี่ยมันจะต้องมาเชื่อมต่อสัญญาณกัน ซึ่งทางบริษัทเราเนี่ยเซตไว้ให้หมดแล้วนะลูกค้าเอาไปเนี่ยเปิดเครื่องฉายเวลาเปิดเนี่ยให้กดปุ่มเปิดค้างไว้ 5 วินาทีโดยประมาณ คือที่ต้องกดปุ่มค้างเนี่ยเพราะว่าทางโรงงานเขาออกแบบมาเพื่อว่าเราจะได้ไม่เผลอไปโดนแล้วเครื่องมันติดเองนะฮะแล้วก็เมาส์บลูทูธเนี่ยเราเซตไว้ให้แล้ว สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือเปิดสวิตช์ทางด้านใต้เนี่ย แล้วก็จะใช้งานได้เลยนะฮะโดยเสียบ USB drive เนี่ยเข้าไปที่USB port ด้านหลังเครื่อง นะครับแล้วเปิดโปรแกรมตัวนี้ฮะ แอปพลิเคชันตัวที่ 3 เนี่ย WPS Office เป็นตัว Viewer เอาไว้ดูโปรแกรม Microsoft Office รวมไปถึงโปรแกรม PDF ไฟล์ PDF นะฮะเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูจาก งานที่ใช้จริง อันนี้เมื่อกี้เปิดค้างอยู่ก็คือเป็นไฟล์ Microsoft Word เป็นการนำเสนอของสมาคมนำเสนอหลักสูตรที่ทางสมาคมจะจัดอบรมเนี่ยส่งไปให้ทางกรมแรงงาน เพื่อที่เขาจะได้ดูว่ามันมีหลักสูตรไหนที่เหมาะกับผู้เรียน ระดับไหน เพราะว่าตอนนี้ก็จากวิกฤตโควิด -19 ก็มีคนตกงานกันเยอะก็จะมา ช่วยพัฒนาอาชีพนะก็ส่งไปก็เลื่อนดูได้ง่ายๆ โดยการกดที่การ scroll ที่เมาส์เนี่ยมันจะมีปุ่มให้ scroll เลื่อนไปได้เรื่อยๆนะฮะคือเดิมเนี่ยอันนี้เนี่ยซอฟต์แวร์มันอัปเดตเวอร์ชันแล้วตอนที่ผมซื้อมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันใช้กับรีโมทได้อย่างเดียว ซึ่งใช้กับรีโมทเนี่ยมันกดยากมาก มันกดแล้วมันไม่ค่อยไป ตอนนี้นี่สบายลื่นนะฮะเดี๋ยวจะไปดู ซอฟต์แวร์ตัวอื่น ถัดจาก Microsoft Word นะฮะ ก็จะมีเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อนที่ผมใช้อยู่มากๆเนี่ยก็คือคนที่ทำงานสอนหนังสือเนี่ยที่ใช้อยู่มากก็คือโปรแกรม PowerPoint นะฮะ อันนี้ก็ง่ายๆ มันก็จะออกมาเนี่ยเหมือน PowerPoint ที่เราทำในเครื่องเนี่ยทุกประการ แต่ว่าฟอนต์เนี่ยมันแตกต่างกันนิดหน่อย เพราะว่าซอฟต์แวร์เขาไม่ได้โหลดฟอนต์ภาษาไทยจริงๆมานะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความแตกต่างมากนะ ก็อ่านได้ ชัดเจน และอย่างที่บอกก็คือว่าข้อดีของการใช้ solution นี้เนี่ยก็คือว่าน้ำหนักที่เราแบกเนี่ยรวมกันอุปกรณ์ทั้งชิ้นแล้วเนี่ยมันไม่ถึง1กิโลกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ยกไปสบายๆง่ายๆนะฮะไปถึงก็ไม่ได้ฉาย ง่ายๆเดี๋ยวจะให้ดู อีก2อันนะฮะอีก2โปรแกรมก็ดี ดู Excel ซึ่งแอปพลิเคชันรุ่นนี้เนี่ยปรับปรุงแล้วตอนที่มันเป็นเมื่อปีก่อนเนี่ยนะฮะสมมุติว่า Excel เนี่ยมีทั้งหมด3 worksheet เนี่ยเวลาเอามาลงมาดูเนี่ยมันจะเห็นเฉพาะ worksheet ล่าสุดก่อนที่เราจะเซฟแต่ตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้ว สมมุติว่า งานไฟล์ Excel ไฟล์นั้นมีอยู่3 worksheet เนี่ยเราก็จะเห็นทั้งหมดทั้ง3 worksheet ก็จะกดดูได้ทั้ง3 worksheet ได้ดูได้นะฮะ ก็คือมันเหมือน Excel ทุกประการแต่อย่างที่บอกว่าเวลาที่เรามาฉายผ่านเครื่องฉายเนี่ยจุดประสงค์เราไม่ใช่เพื่อแก้ไขแต่จุดประสงค์เพื่อเราดูความถูกต้องดูแล้วเราก็ discuss กันแล้วก็เดี๋ยวจะแก้ไขตรงไหนเดี๋ยวก็ว่ากันแล้วก็มีอีกเครื่องนึงก็แก้นะฮะดูอันสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือ โปรแกรมไฟล์ PDF ไฟล์ PDF นี่อันนี้เป็นชื่อประเทศและเมืองหลวง โดยราชบัณฑิตรวบรวมมานะฮะอันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับนักแปลมาก เพราะว่านักแปลเนี่ยจะไม่รู้หรอกอย่างอาเซอร์ไบจานอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็ออกเสียงว่าอาเซอร์ไบจันซึ่งผิดราชบัณฑิตก็เอาอาเซอร์ไบจานเราก็ต้องไบจานตามเขานะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะคือเวียดนามเนี่ยก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่สะกดกันผิดก็คือเวียดนามเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นตัว T นะ VIET เนี่ยเวียดนามเนี่ยเราก็จะไปกดเป็นต่อเต่าแต่ที่จริงมันไม่ใช่ที่จริงมันต้องเป็นดอเด็กนะฮะ เนี่ยเวียดนามเนี่ย มักจะเห็นคนเขียนเวียดเนี่ยสะกดด้วยต่อเต่าเพราะว่าภาษาอังกฤษมันเป็นตัว T แต่ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาไทยก็เอาดอเด็กเนี่ยเราจะมีไฟล์นี้ไว้อ้างอิงสำหรับนักแปลจะได้สะกดตรงนี้ไม่ผิดนะฮะเรามีไฟล์อะไรเนี่ยเราก็ไปให้นักแปลดูได้เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกโปรแกรมหนึ่งซึ่งทางนักแปลเนี่ยเขาจำเป็นต้องใช้ก็คือว่าหนังสือที่ควรอ่าน นะอันนี้ออกมาจากโปรแกรม WPS Office และมาที่อีกแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งทางเราก็ลงไปให้นะฮะแอปพลิเคชันนี้จะมีไว้สำหรับดูมัลติมีเดียก็คือ ดูรูปภาพดูวิดีโอ ฟังเพลงฟังไฟล์เสียงต่างๆนะฮะเดี๋ยวอันนี้จะให้ไปดูรูปภาพ ชื่อแอปพลิเคชันคือ Kodi นะฮะ แอปพลิเคชันนี้เนี่ยเขาไม่ให้ควบคุมโดยการใช้เมาส์เนื่องจากเขาต้องการให้เลื่อนไปทีละหน้าจอคือถ้าใช้เมาส์เนี่ยเลื่อนทีละหลายหลายหน้าจอแล้วเดี๋ยวมันเกิดความสับสนก็เลยจะต้องใช้กับร่วมกับรีโมทรีโมทก็คือกดปุ่มขวามันจะเลื่อนไปเรื่อยๆทีละอันนะฮะเวลาเลื่อนแต่ละทีจะมีเสียง เสียงดังคลิก เนี่ยฮะก็จะแนะนำนักแปลได้ว่าหนังสือที่ควรจะอ่านได้แก่อะไรบ้างก็แน่นอนทีแรกก็แนะนำหนังสือตัวเองก่อนแล้วก็มาแนะนำหนังสือที่ตัวเองเป็นบรรณาธิการ นักแปลก็จะได้รู้ว่าควรอ่านหนังสือพวกนี้พวกนี้พวกนี้นะฮะ หนังสือพวกนี้ผมเอาไว้ที่สัปปายะคลับด้วยสัปปายะคลับคือแหล่งที่ทำงานของเรานะฮะถ้านักแปลคนไหนสนใจอ่านเนี่ยก็ติดต่อผมมาแล้วก็เข้ามายืมหนังสือพวกนี้ไปอ่านได้ เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งซึ่งอยู่ในชีวิตจริงก็คืออันนี้นี่ภาคทำงานภาคเช้าเดี๋ยวจะถ่ายตอนภาคเย็นที่เลิกงานแล้วกลับไปบ้านผมหาความบันเทิงยังไงกับไอ้ เครื่องฉายจอพับได้30 นิ้วแล้วก็เมาส์บลูทูธนี่เดี๋ยวพบกันในอีกคลิปหนึ่งครับ